โอ้กำลังแสดงครับกำลังแสดงลิงอุรังกุตังโอ้น่นน่นโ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 อ้นน่นไน่นโอ้นอ้้น่นไหนโอ้น่

ไปนอนแล้วไปนอนแล้วไปนอนแล้วนอนนอนตัวน like ุ่นมาแล้วน้องบีนุ่งโอ้โหนหอยอยู่ตรงนู้นนู่นเร็ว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 ปะปลาพาขึ้นนู่นหอยอยู่นู่นน้องเห็นไหมโคตรฉิวนอนนอนมันกินอะไรเลยลิงตัวใหญ่เออลิงตัวใหญ่ไม่เอาไม่เอาแล้วเหรอเอาอีกเอาอีกไปไปสอไป บาว่ัจะยได้มันอนี่ห่วก่เอะปก็นโอ้ยกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วกลับมาแล้วาบงิ มันดีมันบออมันระบงจะอยู่ซื่อๆเอามาลงน้ำไปเลี่ยวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วก็เรียวไสหนึ่นมาหาคนีมหาวาพี่มาพี่เฮ้ยตีบมะพีมาพียังยังยังนั่งขึ้นมาดอกนี่นี่ย่างนหอมเยแล้วบึงมันยางด้ย